สุดฉันก็นึกเรื่องนี้ออกแล้ว
ใช่ค่ะ
ที่ฉัน ข้าจะออกมาใหม่ 10 กว่าปีแล้ว ข้าไม่มี เป็นหน้าโชว์ชุดชน คุณสวย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ขอโทษ ก่อนหน้านี้ก็นับถือโจรเป็นพ่อมาตลอด อย่างไรก็ไม่เปิดใจยอมรับพี่
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย Double 4ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 11ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 Double 2ตกสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ใช้ผงหัวจู้ก็จะมีตัวข้า
อีจิ้งปกติพูดถึงแต่เรื่องคุณธรรมตอนนี้กลับใช้วิธี
อาจจะต้องชิงลงมือก่อน
Double
อีจิ้ง
2
เราตำหนักอีอ๋อง ตัวเผิงหัวจู้ฟาดหงอิงก่อนพวกเขาจะไหวตัวทัน
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เขาเป็นราชครูฐานะสูงศักดิ์หากผีผลามบุกไปอาจถูกผู้คนวิจารณ์
อีจิ้งจับตัวเผิงกัวจู้ได้ก่อนเราแล้วมารายงานฝ่าบาทหัวข้าก็จะขาด เป็นตำหนักอีอ๋องแม้จับตัวฟาดหงอิงไม่ได้ก็ไม่ควรกลับมามือเปล่า
ตำหนักอี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แต่ท้าผมท่านมาเยี่ยมข้า ทำไมต้องพาคนมากมายมาด้วย
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
อย่ามาไร้สาระ รีบบอกตัวเผิงกัวจู้ของฟ่านหงอิงมา ข้าได้แอบซ่อนนักโทษเอาไว้อย่างนั้นเหรอ ข้าจะบอกให้ ว่าที่มีชื่อมีสองคนนั้น
ในเมื่อราชครูบอกว่าไม่ได้ฆ่า
Double 8
อย่างนั้นเหรอ หากท่านเป็นตัวชดผลให้โทษซ่อนสมทบ ยืนยันความบริสุทธิ์ของราชครู
รับแต่เท้า ตามข้ามา
Double 12
เดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ นายใหญ่เจ้าเสด็จมาที่นี่ท่านเข้าไปได้ยังไง
Double 2 Double 10 สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล Double 2ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
หัวจู้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
เปิดพิธีมอบรางวัล
จะถาม
Double 10
การที่เจ้าแต่งเรื่อง
Double 12ตกพื้นที่พิเศษ 10สร้างแลนด์มาร์ค 9
ตอนที่เขาได้ส่งมาเป็นศาสนาความจริงแล้ว
Double 12ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
ตาฉัน
Double 12เสี่ยงดวง
เผิงกัวจู้ นั้นก็ไม่น่า
ตาฉันแล้ว 7ตกพื้นที่พิเศษ
พี่คิดอันนี้
ยอด 3เสี่ยงดวง อย่าเอาเมืองฉันไป Double 2ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สุดยอด เมืองถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ตกพื้นที่พิเศษ
ดีที่ไหนดี ลองดู ร้าน เบียร์นะช่องนี้นะ
11อย่าเอาเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ โหยเกือบชนะแล้วเชียว
มีวิธีหนึ่ง